สำหรับคนที่เงินเดือนแบบบางคน 9,000 ไปจนถึงสัก 15,000 อย่างเงี้ยครับ การกินข้าววันละ100มันเป็นค่าใช้จ่ายค่าครองชีพที่สูงมากเลยนะ จนหลายๆคนเนี่ยต้องเอาข้าวมาเอง หรือว่าต้องพยายามเดินตากแดดตากฝนออกไปกินข้างนอก เลยรู้สึกว่าเราสามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ให้คนอื่นๆหลายๆคนได้ ชื่อจุ้นครับ เพิ่มพรนามสกุลมณีสินครับ เป็นผู้ก่อตั้งร้านหอมมะลิครับ จุดประสงค์หลักเลยจริงๆ คือผมอยากช่วยทุกคนลดค่าครองชีพครับ ก่อนหน้านี้ทำงานเป็นประเภทฟรีแลนซ์ครับ สิ่งที่เกิดก็คือเราหาร้านที่มีข้าวกลางวันให้เรากินดีๆ ไม่ได้ ก็คือในห้างต่างๆมันแพงมากครับ เราก็เลยเริ่มเอะใจว่าเอ้ยแล้วคนส่วนใหญ่ที่เขาอยู่ที่นี่ทุกวันเขากินข้าวที่ไหนกัน เราเห็นว่าเขาต้องลงจากออฟฟิศมาเดินออกนอกห้างตากแดดร้อนๆนะครับ ไปตามร้านห้องแถวร้านตามข้างถนนต่างๆ กลายเป็นว่าคำว่าพักกลางวันมันไม่ได้พักจริงๆมันคือการพาตัวเองออกไปกินข้าวเพื่อให้ได้พลังงานกลับมา ก็เลยเป็นที่มาว่าเอ้ยทำไมเราไม่ลองแบบมีร้านที่เหมือนกับข้างถนนเลยราคาดีๆเหมือนกันเนี่ยมาอยู่ในห้างแอร์เย็นๆให้คนได้กินกัน เติมพลังงานเข้าร่างกายด้วยอาหารแล้วเนี่ยก็อยากให้แบบเติมพลังใจด้วยว่าเฮ้ยมื้อนี้อร่อยเนาะแบบอยากกลับไปทำงานอะไรเงี้ยครับ ข้าวแกงจริงๆมันเป็นการควบรวมกันของยุคสมัยเลยว่าสมัยนี้มีโปรตุเกสเข้ามาสมัยนั้นคนจีนเข้ามาสมัยนี้รับเรื่อง spice มาจากอินเดียสารพัดชนชาติเลยที่เคยเข้ามาเยี่ยมผมว่ามันเป็นหม้อที่ตุ๋นรวมกันระหว่างหลายๆวัฒนธรรมที่เคยผ่านเข้ามาและผ่านออกไปในประเทศไทยได้เลย แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่จริงๆแล้วมีประสบการณ์ชีวิตมีข้อจำกัดหรือว่ามีความชอบด้านรสชาติที่ไม่เหมือนกัน บางที่ก็จะมีเมนูบางเมนูที่มีเฉพาะที่นั้น เพราะว่าคนแถบนั้นชอบทาน เพราะฉะนั้นข้าวแกงจริงๆเป็นตัวสะท้อนวัฒนธรรมย่อยๆในแต่ละท้องที่ในแต่ละจุดแต่ละมุมของเมืองด้วย แล้วก็รสชาติก็จะสะท้อนวิถีชีวิตว่าแต่ละคนชอบทานรสประมาณไหน ความจัดความเค็มความหวานแบบไหนข้าวแกงแต่ละร้านครับชื่อเหมือนกัน แต่ว่าตัวตนของข้าวแกงครับจะต่างกันโดยสิ้นเชิงได้ทุกร้าน เราตั้งร้านหอมมะลิขึ้นมาเนี่ยก็คืออยากเป็นข้าวแกงใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราไปลองกินข้าวแกงหลายๆที่เราจะสังเกตว่าการลดต้นทุนที่ดีข้อหนึ่งก็คือการใช้ข้าวประเภทข้าวขาว ซึ่งมีราคาถูกกว่ามากนะครับแต่ว่าหลายๆคนโดยเฉพาะผมส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันทานไม่อร่อย ต่อให้กับข้าวจะอร่อยขนาดไหนมันก็จะมีข้อจำกัดที่รู้สึกว่าสัมผัสของข้าวขาวทำให้เรา enjoy กับอาหารได้ไม่ 100% เป็นข้อตั้งใจเลยว่าเราต้องใช้ข้าวหอมมะลิให้ได้ คืออาหารเราอะครับถ้าเป็นในหมวดของข้าวแกงเลยจะมีวันละ 30 อย่าง อย่างเช่นพะแนง แกงเขียวหวาน ผัดกะเพราผัดเครื่องในผัดผัก การันตีว่าทุกคนเข้ามาอย่างน้อยต้องเจออย่าง 2 อย่างที่เป็นของโปรดของตัวเองแน่ๆ กับข้าวเริ่มต้นที่ข้าวราดแกง 1 อย่าง 40 2 อย่าง 50 3 อย่าง 60 สิ่งที่มีมาด้วยก็คือเติมข้าวหอมมะลิได้ไม่อั้น มีซุปประจำวันซุปฟัก หรือว่าซุปหัวไชเท้า แล้วก็ผักสดกับน้ำพริกให้ฟรีสำหรับคนที่อยากประหยัดไปกว่านั้นนะครับสามารถมาซื้อข้าวเปล่า 10 บาท แล้วก็หาน้ำพริกหรือว่าซุปทานกับข้าวก็ได้ครับก็กลายเป็นว่ามื้อนั้นคุณจ่าย 10 บาทก็ผ่านไปได้อีกมื้อหนึ่งเคยมีลูกค้าสั่ง 9 อย่างครับถึงขั้นว่าพอราดไปแล้วมันราดไม่พอครับต้องหยิบจานอีกใบมาใส่กับข้าวให้เขาที่น่าเซอร์ไพรส์ที่สุดคือเขาทานหมดด้วยเกณฑ์การตั้งราคาเราเอาคนกินเป็นที่ตั้งครับคำคอรหาว่าขายข้าวจานละ 40 ในห้างมันจะอยู่ได้ยังไงมันจะเจ๊งไหมมันกำไรเหรอต้องบอกว่าเราอยากเป็นเบื้องหลังให้กับทุกร้านก็คือพนักงานเจ้าหน้าที่ทีมงานของร้านอื่นๆนะครับไม่ว่าเขาจะขายอะไรเขาสามารถที่จะประหยัดค่าข้าวแล้วก็ได้พลังงานเต็มที่ได้อาหารโภชนาการดีๆจากร้านเราได้เพราะฉะนั้นจริงๆลูกค้าเป็นของคุณแต่ลูกน้องคุณเป็นของผมความสุขจริงๆคือตอนเห็นลูกค้ากินข้าวหมดจานหรือว่าตอนลูกค้าเติมข้าวครับเป็นความสุขมากยิ่งตอนที่แบบ เขาขอซื้อข้าวเพิ่มแล้วเราบอกว่าเราเติมข้าวฟรีแล้วแบบดูเขาแบบตาลุกวาวอ่ะมีความสุขมาก จะสังเกตว่าข้าวแกงมันเป็นอาหารที่ทุกคนติดภาพว่ามันเป็นของข้างถนนอาหารห้องแถวอะไรเงี้ยครับคนส่วนใหญ่ผมเชื่อว่า 8-90% น่ะทานเพราะจำเป็นทานเพราะราคาถูกคิดว่ามันมีความผูกกับชนชั้นอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าทำดีๆครับเชื่อว่าข้าวแกงก็ยังเป็นหนึ่งในตัวแทนที่เข้มแข็งที่สุดของอาหารไทยเลยผมเคยทำงานในอเมริกาครับมา 2 ปีมีร้านหนึ่งที่คุ้นเคยมากชื่อว่า Panda Express ก็คือเป็นร้านอาหารจีนที่เป็น chain เหมือนเป็น KFC ของอาหารจีนเงี้ยครับเขาก็ทำคล้ายข้าวแกงมากเลยนะก็คือตักกับข้าวที่เป็นอาหารจีนของเขาอะทับบนข้าวเงี้ยครับเราก็อยากให้วันหนึ่งเรามีแบบ Elephant Express เหมือนกันอะให้เราไปอยู่อย่างน้อยแบบทุก airport ในโลกมีอาหารไทยเป็น chain หนึ่งขึ้นมาให้คนทั่วโลกได้รู้จักเขาอาจจะยังไม่เคยมาประเทศไทยเขาก็จะได้รู้จักแบบถูกสวัสดีด้วยวัฒนธรรมบางอย่างของไทยอ่ะอันนี้ก็ยังเป็น challenge ที่ยังเรียนรู้อยู่ทุกวันว่าทำยังไงให้วันหนึ่งเรากลายเป็น chain ข้าวแกงในระดับประเทศให้ได้เนี่ย